วันนี้มาอีกแล้วนี่คางหมูใช่ไหมนี่ เอาตรงนิ่มๆมันนี่
คางหมูมาอีกแล้ว
มันมันอร่อยตอนทำเค็ม ตอนนี้ยังปกติ ถ้าเอาไปทำเค็มเมื่อไหร่นะอร่อยเมื่อนั้นน่ะ เออ แล้วก็มีหมูหวาน ข้าวแกงใต้มีหมูหวาน นี่หกสิบบาท พอกินเนาะ
อืม
แกงเขียวหวานนี่หกสิบเหมือนกัน
อืม
สั่งเขาตักหกสิบไง
โอ้ชอบกินนี่
เออเยอะนะนี่
อร่อยด้วยอร่อย
เออมันเข้มข้นก็เห็นว่าปลาชอบกินราดข้าวร้อนๆเนาะ ข้าวก็ร้อนๆ อืม ไอ้คางหมูเท่าไหร่เจ็ดสิบหรือหกสิบ
เจ็ดสิบพอดี
เริ่มขึ้นหรือเริ่มลงวะเนี่ย
แต่ว่ามันก็นั่นนะ
<laughs>
อืม
มันอยู่ที่น้ำหนักใช่ไหมล่ะ
อืม
เออ บางทีตอนที่เราได้หกสิบมันอาจจะน้ำหนักเบา ยังไม่มีใครตื่น เรากินกันสองคนแล้ว เออ นี่ขึ้นไป หั่นผักให้ไก่ ไปบ่ายๆหน่อยแม่ง ไม่งั้นหนาว โอ้โห ลมก็แรงแรง พัดมาแต่ละที โอ้โห สั่นงัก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 
แรงด้วย
อืม ตรงนั้นน่ะ
ลม มันโล่ง
พัดมาโอ้โห ใส่เสื้อหนาวไปก็ไม่ได้ เพราะหั่นแล้วมันเปื้อน
โล่งอะตรงนั้นอะ
อืม วันนี้หนาว วันนี้เย็นเลย เย็นเลยวันนี้ พรุ่งนี้ก็สิ้นเดือนอีกแล้ว สิ้นเดือนพฤศจิแล้ว เข้าเดือนสิ้นปีแล้ว ปีหกเก้า นู่นเขามาทำความสะอาดเนี่ย วันนี้ฝั่งนู้นน่าจะเสร็จอยู่ว่าป่ะ
อืม
ฝั่งนู้น
แล้ว
เดี๋ยวเราค่อยขนหญ้าไปทิ้ง แต่ก็ทำเกลี้ยงดี
กับข้าวมัน หลายอย่าง สามสี่อย่าง
ยังมีบัวลอยนะ
ตัก ตัก
เนี่ย บัวลอย เจ้าอร่อย ยี่สิบบาท ถุงหนึ่งอะ ซื้อมาสามถุง เพราะไอ้ตัวเล็กมันอยู่วันเนี้ย
อืม
เนี่ย
ถ้ากับข้าวน้อยอย่างมันก็กับข้าว้มัน
ข นๆเลย
กับข้าวมันก็กินหมด
ข้นๆเลย
กับข้าว อืม สี่อย่างก็ อ่าตัก กับข้าวอย่างละสองคำก็แปดคำก็อิ่มข้าวแล้ว
อืม
กับข้าวก็เหลือ
มีขนมถ้วยอีกเนาะ <laughs> เต็มที่